สวัสดีค่ะพี่ขาเรามาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่ฝากพี่ๆกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะ พี่ กดไลค์กดแชร์ให้หนูด้วยนะคะพี่ขา มาค่ะพี่เรามาดูกันที่องค์แรกอันนั้นกันเลยค่ะพี่ขา อันนี้จะเป็นข้อแขนหลวงปู่ยิ้มนะคะพี่ข้อแขนหลวงปู่ยิ้มนี่ขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทนะคะพี่ข้อแขนหลวงปู่ยิ้มนี่นะคะพี่ขานะคะหนูขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทนะคะพี่ขา หนึ่งพัน บาทปลายทางบอกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่เป็นข้อแขนหลวงปู่ยิ้มนะคะพี่ขาพี่ๆคนไหนสนใจยังไงถ้าเกิดภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์หาแม่ค้าได้นะคะพี่ขาที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์ นะคะพี่ขานะคะเป็นข้อแขนหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวนะคะพี่ หนึ่งพัน บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนนี้จะเป็นสร้อยประคำปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะคะพี่นะคะสร้อยประคำปิดตาปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงพี่ดูความเก่าของสร้อยก่อนค่ะพี่พี่ดูความเก่าของสร้อยก่อนนะคะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะพี่ขานะคะ หนึ่งพันสามร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่ขาสร้อยประคำปิดตาหลวงปู่เอี่ยมค่ะพี่นะคะ หนึ่งพันสามร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขาส่วนนี้จะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะพี่หลวงปู่ทวดนี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่หลวงปู่ทวดองค์นี้นะคะพี่ขาหนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะหลวงปู่ทวดค่ะส่วนอันนี้ก็จะเป็นสิบทัศหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะคะพี่นะคะสิบทัศหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะคะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขาสิบทัศหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมค่ะ จะปรับแสงแป๊บนึง ส่วนนี้จะเป็นลูกสะกดค่ะพี่ลูกสะกดหลวงปู่สุขนะคะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่ลูกสะกดหลวงปู่สุขลูกนี้นะคะพี่ขาหนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทค่ะพี่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะลูกสะกดปู่สุขค่ะส่วนอันนี้จะเป็นหลวงพ่อพรหมหลังตอรีดค่ะพี่หลวงพ่อพรหมหลังตอรีดนี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่หลวงพ่อพรหมหลังตอรีดนี่นะคะพี่ขาหนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนนี้จะเป็นหลวงปู่โต๊ะนะคะพี่ขานะคะหลวงปู่โต๊ะนี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่หลวงปู่โต๊ะองค์นี้หนูก็ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อท่านฉุยนะคะพี่ขาอันนี้ก็ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่นะคะ เหรียญหลวงพ่อท่านฉุยเหรียญนี้นะคะพี่ขาหนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนนี้จะเป็นพระปิดตาแร่บางไผ่นะคะพี่ปิดตาแร่บางไผ่องค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่นะคะห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะปิดตาแร่บางไผ่ค่ะส่วนนี้จะเป็นท้าวเวสค่ะพี่ขาท้าวเวสนี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่นะคะตามภาพนะคะพี่ขาหนูได้มาสภาพนี้อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนนี้จะเป็นเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะคะพี่นะคะ เหรียญเจ้าสัวปู่บุญนี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่นะคะเหรียญนี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะเหรียญเจ้าสัวค่ะส่วนนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมหรือเปล่าก็ไม่ทราบค่ะเป็นพิมพ์สองหน้าเป็นพิมพ์สองหน้านะคะพี่ขาเหรียญนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่นะคะเหรียญนี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนอันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมนะคะพี่ขานะคะอันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมอันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่เหรียญหลวงพ่อเกษมเหรียญนี้นะคะพี่ขาหนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนนี้จะเป็นหลวงพ่อ หลวงพ่อแดงนะพี่หลวงพ่อแดงวัดทุ่งคอกอะค่ะพี่อ่าใช่หลวงพ่อแดงวัดทุ่งคอกนี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่นะคะอันนี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนนี้เป็นผ้าปิดตาค่ะพี่ขาปิดตาอันนี้ได้มาอย่างนี้นะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่ปิดตาองค์นี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนอันนี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมค่ะพี่รูปหล่อหลวงพ่อเดิมอันนี้นะคะพี่ขาหนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่ใต้ฐานมีรอยจานนะคะพี่ใต้ฐานจะมีรอยจานนะคะพี่ขานะคะอันนี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่ขารูปหล่อหลวงพ่อเดิมค่ะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนนี้จะเป็นพระกิ่งคลองตะเคียนนะคะพี่พระกิ่งคลองตะเคียนนี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่นะคะพระกิ่งกองตะเคียนองค์นี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนนี้ก็ไม่ทราบที่นะคะพี่ค่ะอันนี้ก็ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่นะคะอันนี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่นะคะห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขาส่วนอันนี้จะเป็นสมเด็จค่ะพี่ขาสมเด็จไม่ทราบที่นะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่นะคะสมเด็จอันนี้นะคะพี่ขาหนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนนี้จะเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะพี่นะคะอันนี้ก็ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่ขานะคะหลวงปู่ทวดเนื้อว่านองค์นี้นะคะพี่หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนนี้จะเป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อไปนะคะพี่ค่ะนะคะอันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่นะคะเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อไปองค์นี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนอันนี้จะเป็นภาพถ่ายอาจารย์เที่ยงนะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่นะคะภาพถ่ายอาจารย์เที่ยงนี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนนี้ก็จะเป็นเหรียญพระพุทธไม่ทราบที่นะคะพี่ค่ะนะคะหนูไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าเหรียญอะไรนะคะพี่นะคะอันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่นะคะเหรียญนี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่ขานะคะห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่เหรียญพระพุทธไม่ทราบที่ค่ะส่วนอันนี้ก็จะเป็นจะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดค่ะพี่เหรียญหลวงปู่ทวดนี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่ขานะคะ เหรียญหลวงปู่ทวดเหรียญนี้นะคะพี่ขาหนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะเหรียญปู่ทวดค่ะ ส่วนนี้จะเป็นพระกุไม่ทราบที่นะคะพี่นะคะ ตามภาพนะคะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่พระกุองค์นี้หนูไม่ทราบว่าของที่ไหนนะคะ พี่ขานะคะ อันนี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นรูปหล่อหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะคะพี่นะคะ ใช่รูปหล่อหลวงปู่เผือกหรือเปล่าคะพี่ขานะคะ อันนี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่นะคะ รูปหล่อนี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขารูปหล่อโบราณค่ะ ส่วนนี้จะเป็นแหวนค่ะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่นะคะ หนูไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะ พี่ขาได้มาสภาพนี้นะคะ พี่นะอันนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยขอโทษค่ะห้าร้อยบาทค่ะพี่แหวนนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขา ส่วนนี้จะเป็นพระปิดตาชีโบพิมพ์กบนะคะ พี่ปิดตาชีโบพิมพ์กบองค์นี้นะคะ พี่ขาหนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่ปิดตาองค์นี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ พี่พระปิดตาชีโบพิมพ์กบค่ะ ส่วนอันนี้เป็นปากน้ำเริ่มพลาสติกเก่าอย่างนี้ค่ะพี่ ปากน้ำเริ่มพลาสติกเก่าอย่างนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะ พี่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ พี่ขาปากน้ำค่ะ ส่วนนี้ก็เป็นเหรียญไม่ทราบที่นะคะ พี่ขานะคะ เหรียญไม่ทราบที่พร้อมจับขอบอย่างนี้นะคะ พี่ขาอันนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยค่ะพี่ เหรียญนี้รูปหล่อนี่นะคะ พี่ขานะคะหนูขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะพี่หกร้อยบาท น่าจะเป็นพระชัยวัฒน์นะคะพี่แต่หนูไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรค่ะพี่นะคะ ชัยวัฒน์อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ พี่พระชัยวัฒน์ค่ะ ส่วนนี้จะเป็นเหรียญเก่าโบราณไม่ทราบที่นะคะ พี่นะคะ เหรียญเก่าโบราณองค์นี้ไม่ทราบว่าของที่ไหนนะคะ พี่ขานะคะ อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันค่ะพี่ นี่ค่ะ นะคะพี่ อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะ พี่ขาเหรียญเก่าโบราณไม่ทราบที่ค่ะ ส่วนนี้จะเป็นนางพญาหรือผ้าผงสุพรรณหนูก็ไม่แน่ใจนะคะ พี่ อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะ พี่นะคะ อันนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่ขาหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะพี่นะคะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดได้แปดองค์นึงค่ะพี่นะคะ กลมๆนี้นะคะ พี่ขาขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนอันนี้จะเป็นรูปหล่อโบราณไม่ทราบที่นะคะ พี่นะคะ อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะ พี่รูปหล่อหลวงพ่อทองอะไรเนี่ย สวัสดีผ่องสกุลเนี่ยหลวงพ่อจงเหรอ หลวงพ่ออะไรเนี่ยหลวงพ่อจันเหรอ ไม่ทราบอะค่ะ พี่ไม่ทราบของที่ไหนอะค่ะ พี่นะคะ อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะ พี่รูปหล่อนี้นะคะ พี่ขาหนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนนี้จะเป็นนางพญานะคะ พี่ขานะคะ นางพญานี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะคะ พี่นางพญาองค์นี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ นางพญาค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นสมเด็จปกโพค่ะพี่ สมเด็จปกโพองค์ดำๆอย่างนี้ค่ะ พี่ด้านหลังจะเป็นอย่างนี้นะคะ พี่เป็นยันของหลวงพ่อกลวยหรือเปล่าหนูก็ไม่แน่ใจค่ะพี่นะคะ อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะคะ พี่ปกโพนี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ พี่ขา ส่วนอันนี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่ออ่า หลวงพ่อท่านคล้ายค่ะ พี่ห่มคลุมมาค่ะพี่นะคะ อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะ พี่รูปหล่อนี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ พี่ขานะคะ รูปหล่อโบราณค่ะพี่ขาห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นตะกรุดค่ะพี่ขาตะกรุดหลวงพ่อกลวยอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะ พี่ตะกรุดดอกนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะ พี่ขานะคะ ตะกรุดหลวงพ่อกลวยดอกนี้ค่ะ พี่ขาขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะ พี่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ พี่ขาตะกรุดหลวงพ่อกลวยค่ะ ส่วนอันนี้เป็นมีดค่ะพี่ขาหนูไม่ทราบที่ว่าของที่ไหนนะคะ พี่มีดด้ามนี้หนูไม่ทราบที่ว่าของที่ไหนนะคะ พี่ขาด้ามนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทพอค่ะ เล่มนี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะ พี่ขาหนูไม่ทราบว่าของที่ไหนนะคะ พี่ขานะคะห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ อันนี้คือของหลวงปู่เอี่ยมนะคะ พี่ขาอันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันค่ะ เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะ พี่ขาอันนี้กลมๆหนูก็ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรนะคะ พี่เนี่ยค่ะ ชุดนี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะ พี่หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ พี่ขา อันนี้ก็ไม่ทราบที่นะคะ พี่ขานะคะ อันนี้ก็ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันค่ะ ตะกรุดนี้หนูก็ไม่ทราบค่ะ พี่ขามาพร้อมเชือกอย่างนี้นะคะ พี่ อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะ อันนี้ก็ตะกรุดเหมือนกันนะคะ พี่ขานะคะ เป็นตะกรุดหนังนะคะ พี่ อันนี้ก็ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะคะ พี่ขานะคะห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ พี่ขา ส่วนอันนี้จะเป็น พร้อมตลับเขียนว่าหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงจังหวัดอุทัยธานีค่ะพี่ได้มาพร้อมกล่องอย่างนี้นะคะ พี่นะคะ พี่คนไหนอยากจะดูยังไงภาพไม่ชัดยังไง add ไลน์หาหนูได้นะคะ พี่ขานะคะ add ไลน์หาหนูได้นะคะ พี่ขาที่เบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์ค่ะพี่นะคะ สภาพก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ พี่สภาพก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ พี่ขาอันนี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะ พี่หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่ขานะคะห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะพี่ขาจะมองยากนิดนึงนะคะ พี่เพราะว่าสีผิวพระจะสีขาวค่ะ เวลาแสงจะทบกันมองมองยากมากค่ะพี่ ถ้าอยากดูยังไงขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะ พี่ขานะคะ อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะ พี่ขานะคะ หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะ พี่ขานะคะ ได้พร้อมกล่องนะคะ พี่หนูได้มาพร้อมกล่องหนูก็ขายพร้อมกล่องกับพี่ขานะคะ ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะ พี่ขาห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะ พี่ ส่วนอันนี้จะเป็นพระสมเด็จค่ะ พี่ขาสมเด็จอะไรเนี่ย วัดใหม่อะไรเนี่ย สมเด็จกรุง กุบางขุนพรหม นะคะ พี่พร้อมกล่องนะคะ พี่ค่ะ อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันค่ะ พี่ โอ้พี่หนูไม่กล้าแกะเลยแป๊บนึง แป๊บนึงนะโอ้ย นี่ค่ะพี่ อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันพี่พี่ดูความเก่าของสมเด็จองค์นี้นะคะ พี่เก่ามากเก่ามากค่ะพี่ขานะคะ อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะ พี่สมเด็จพร้อมกล่องนี้นะคะ พี่ขาเขียนว่าสมเด็จบางขุนพรหมนะคะ พี่นะคะขุนหรือไม่ขุนหนูก็ดูไม่เป็นนะคะ พี่หนูก็อ่านตามกล่องนะคะ พี่เขาเขียนมาหนูเองก็อ่านตามกล่องกับพี่ขานะคะเขาเขียนว่าสมสมเด็จบางขุนพลนะคะ พี่ขานะคะ อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะ พี่นะคะหนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะ พี่ขาเก็บก่อนค่ะเดี๋ยวร่วงแตกอีก นะคะห้าร้อยบาทนะคะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ส่วนอันนี้อีกกล่องหนึ่งค่ะพี่ค่ะอันนี้เป็นอะไรหลวงปู่โต๊ะแผ่เมตตาปลุกเสกไตรมาสวัดประดู่ฉิมพีค่ะพี่ค่ะอันนี้ก็ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะคะโอ้แน่นจังเลยเนี่ย ไหนแกะยังไงเนี่ย นี่ได้แล้ว นะคะพี่ องค์นี้เขาขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะคะหลวงปู่โต๊ะอันนี้นะคะพี่ขาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีค่ะเป็นกลมๆอย่างนี้นะคะพี่เป็นกลมๆอย่างนี้นะคะพี่ขานะคะอันนี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่ขานะคะ หลวงปู่โต๊ะค่ะพี่ขาสนใจยังไง add ไลน์ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์ นะคะพี่ขาภาพไม่ชัดยังไงก็ทักมาหาแม่ค้าได้นะคะพี่ขา อี พี นี้หนูก็มีแค่นี้นะคะพี่สวัสดีค่ะ